อานุภาพปาฏิหาริย์ของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงปู่สด จันทสโร พระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมาร ตอน แปลงร่างเป็นยักษ์ เรียนวิชาแปลงเพศ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับญาณทัศนะที่หลวงปู่สามารถหยั่งรู้ได้อย่างเหลือเชื่อว่า ลูกศิษย์ของท่านไปทำอะไร ที่ไหน อย่างไร อย่างเรื่องของคุณยายทองสุขสำแดงปั้น ซึ่งท่านเป็นแม่ชีที่ทำวิชาปราบมารกับหลวงปู่ อีกทั้งยังเป็นมือเผยแผ่วิชาธรรมกายมือหนึ่งของหลวงปู่อีกด้วย เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณยายทองสุขเข้าถึงธรรมแล้ว และเริ่มเรียนวิชาธรรมกายกับหลวงปู่ใหม่ๆ ซึ่งคุณยายทองสุขถึงกับพูดว่า ช่วงนั้นมันช่างอยากรู้อยากเห็นไปเสียทั้งนั้น ด้วยความอยากรู้อยากลองของคุณยายทองสุขนี้เอง ท่านจึงมักจะแอบหลวงปู่ไปเที่ยว และการที่ได้ไปเที่ยวของท่านก็ไม่ได้ใช้กายมนุษย์หยาบไปด้วย ท่านไปด้วยสมาธิญาณของท่าน และปกปิดไม่ให้หลวงปู่รู้ เพราะถ้าหลวงปู่รู้ หลวงปู่ก็จะดุ แล้วก็ไม่ให้ไป หาว่าไม่ตั้งใจแก้ทุกข์ภัยให้มนุษย์ ในขณะที่อยู่เวรในโรงงานทำวิชา แต่ที่ไหนได้ แม้คุณยายทองสุขจะแอบไปอย่างแนบเนียนมากแค่ไหน หลวงปู่ก็จะจับได้ทุกที เพราะหลวงปู่สามารถรู้ได้ด้วยญาณทัศนะของท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ช่วงนั้น หลวงปู่ท่านกำลังคิดสร้างโรงเรียนพระปริยัติ ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ให้คุณยายทองสุขเป็นกังวลแทนหลวงปู่ว่าจะไปหาเงินมาจากไหน แต่หลวงปู่ท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ไอ้สุข โคตรทองยังมี เอ็งยังไม่เคยเห็น พอหลวงปู่พูดประโยคนี้ออกมาเท่านั้นเอง คุณยายทองสุขก็อยากรู้อยากเห็นขึ้นมาอย่างแรงว่า โคตรทองอยู่ที่ไหน หน้าตาเป็นยังไง จากนั้นท่านก็ไม่รอช้า แอบตามไปหาโคตรทอง ในสมาธิญาณของท่านอยู่หลายครั้ง แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนสุดท้ายท่านก็หมดปัญญา จึงแอบไปถามม้าแก้ว ถึงที่รู้ว่าโคตรทองอยู่ในถ้ำทางทิศตะวันออก จากนั้นคุณยายทองสุขก็ให้ม้าแก้ว ช่วยไปหาถ้ำทองของยักษ์ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที แต่สิ่งที่เจอก็คือ พระภูมิเจ้าที่ขี่เสือ คุณยายทองสุขท่านก็เลยถามพระภูมิว่า ท่าน ถ้ำที่มีโคตรทองอยู่ตรงไหน ซึ่งพอพระภูมิเจ้าที่ชี้ทางให้ คุณยายทองสุขก็ไม่รอช้า รีบขี่ม้าแก้วเหาะไปตามทางนั้น และทันใดนั้นเอง ท่านก็ได้มาเจอกับปากทางเข้าถ้ำยักษ์จนได้ จากนั้นท่านก็รอให้ยักษ์สองโฉดสองตนเนี้ยเดินออกไปที่อื่นก่อน พอยักษ์ออกไปแล้ว ท่านก็ฉวยโอกาสผลักประตู เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็บุกเข้าไปในถ้ำทันที แต่อนิจจาโชคไม่เข้าข้าง เนื่องจากประตูล็อก แต่จู่ๆก็มีเสียงเจ้าลิงจ๋อโผล่มาทางไหนก็ไม่ทราบ คุณยายทองสุขก็เลยถามเจ้าลิงจ๋อตัวนั้นว่า กุญแจอยู่ที่ไหน ช่วยหยิบให้หน่อยเถอะพะลิง พอเจ้าลิงเอากุญแจมาให้ ท่านก็เลยไขบุกเข้าไปในถ้ำนั้นจนได้ โดยเดินเข้าไปถึงในถ้ำชั้นที่สาม และทันใดนั้นเอง ท่านก็ไปเจอที่เก็บโคตรทองจริงๆ ซึ่งโคตรทองก้อนนี้ ใหญ่โคตรๆเลย ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดเท่าสุ่มไก่ และรอบๆโคตรทองนั้น ก็ลายล้อมไปด้วย ทองก้อนขนาดเท่าบาทมั่ง ขนาดเท่าขันบ้าง ขนาดเท่ากำปั้นบ้าง เรียงรายกันอย่างมากมาย โดยแข่งกันเปล่งประกายวาววับจับตา จนสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคุณยายทองสุขแบบสุดๆ และเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือ แต่ละก้อนจะมีชื่อติดอยู่ทั้งหมด แต่เนื่องจากคุณยายทองสุขท่านอ่านหนังสือไม่ออก ท่านจึงไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร แต่ท่านก็ไม่สนใจ หยิบทองขึ้นมาพิจารณาพร้อมกับปิ๊งไอเดียขึ้นมาแบบฉุกละหุกว่า ทองก้อนเนี้ยอยู่ที่นี่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ ควรจะเอาไปขาย เพื่อเอามาช่วยหลวงพ่อวัดปากน้ำสร้างโรงเรียนก็จะดีกว่า และเมื่อคิดได้ดังนั้น คุณยายทองสุขก็ไม่รอช้า ตะโกนถาม ขึ้นมาทันทีว่า ทองของใคร ทองของใคร ซึ่งท่านก็ตะโกนถามขึ้นมาสามครั้ง เมื่อไม่มีเสียงตอบ ท่านจึงทำการอุกอาจหยิบทองก้อนที่พอเหมาะ ขนาดเท่าขันล้างหน้า ที่ท่านเอามาสร้างโรงเรียน จากนั้นก็ออกมาจากถ้ำเพื่อขี่ม้าแก้วเหาะกลับไป แต่เรื่องมันก็ไม่ happy ending อย่างนั้นหรอก อยู่ๆ ก็มีเสียงยักษ์ตะโกนโวยวายไล่หลังมาว่า ขโมย ขโมย หยุดก่อน จากนั้นก็เกิดการถกเถียงกันยกใหญ่ โดยคุณยายทองสุขท่านก็ตอบปฏิเสธไปว่า ฉันไม่ได้ขโมย เพราะฉันตะโกนถามแล้ว ว่านี่มันทองของใคร แล้วก็ไม่เห็นมีเจ้าของ ก็เลยจะเอาไปขาย เพื่อเอาเงินมาสร้างโรงเรียนกับหลวงพ่อวัดปากน้ำ ซึ่งยักษ์ก็ตอบว่า ก้อนนี้มันไม่ใช่ก้อนที่จะเอาไปทำบุญกับหลวงพ่อ เขามีชื่อติดไว้ไม่เห็นหรือ คุณยายก็บอกว่า ก็ฉันอ่านไม่ออกนี่ ยักษ์ได้ยินทางนั้นก็จึงตอบกลับไปว่า ฉันต้องรักษาทองพวกนี้ไว้ เพื่อรอเจ้าของ เพราะทองเหล่านี้เป็นทองที่เกิดขึ้นจากผู้ใจบุญ เขาทำบุญสั่งสมกันมา เอาไว้ทีละเล็กทีละน้อย ขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นั่นเอง จู่ๆ ก็มียักษ์ตัวใหญ่หน้าโฉดรุ่นเด็ก ที่เป็นหัวหน้ายักษ์วิ่งไล่ตามมา แล้วจากนั้นก็ไล่ฟาด มีเสียงดังสนั่นทรงพลานุภาพแบบสุดๆ จากไหนก็ไม่ทราบตะโกนขึ้นมาว่า หยุด และด้วยเสียงนี้ทำให้ยักษ์หยุดฟาดทันที จากนั้นคุณยายทองสุขก็รีบขี่ม้าแก้วกลับเข้าร่างที่อยู่ในท่านั่งสมาธิอย่างบัดดล ทันใดนั้นเอง จู่ๆหลวงปู่ท่านก็ดุขึ้นในที่นั่งทำวิชาว่า ไอ้สุก เอ็งไปไหนมา เอ็งชักจะเหลวไหลมากไปแล้วนะ ไปลักทองเข้ามา เอ็งคิดว่าพ่อไม่รู้หรือ เจ้าของเข้ามาฟ้อง นี่ถ้าพ่อไม่ช่วยไว้ ป่านนี้หัวเอ็งบี้แบนไปแล้ว ซุกซนไม่เข้าเรื่อง และหลังจากนั้น จากการที่คุณยายทองสุขโดนหลวงปู่ดุเสียยกใหญ่ บวกกับการรู้สึกเจ็บใจที่ยักษ์มาฟ้อง หนำซ้ำยังพลาดท่าโดนยักษ์ไล่ฟาดมาเสียสะบักสะบอมถึงเพียงนี้ ท่านจึงคิดว่าจะแอบหลวงปู่กลับไปจัดการกับยักษ์ใหม่ แต่คราวนี้ คุณยายทองสุขท่านไปโดยไม่ใช้กายละเอียดที่เป็นร่างมนุษย์เหมือนครั้งก่อน เพราะม้าแก้วนำเสนอท่านว่าให้แปลงเป็นยักษ์จะได้ดูโหดๆหรือดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย จะได้สู้กับเขาได้ จากนั้นท่านก็นึกแปลงร่างอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่น่ากลัวสักที เพราะก่อนแปลงร่างท่านไปนึกมโนภาพเป็นยักษ์ที่อยู่ในหนังสือพรหมชาติ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายท่านก็เปลี่ยนมานึกถึงยักษ์จอมโหดตัวที่ไล่ตะเพิดเอาตะบองฟาดท่านมา พอนึกเสร็จทันใดนั้น กายละเอียดของคุณยายทองสุข ก็เปลี่ยนเป็นยักษ์ผู้ชายหน้าตาโหดโฉดเหี้ยมขึ้นมาทันที จากนั้น ท่านก็ขี่ม้าแก้วเหาะไปยังปากถ้ำที่เป็นเป้าหมาย เมื่อไปถึงก็ไม่รอช้า รีบยกตะบองเคาะประตูถ้ำดังตูมตูม โดยที่คิดในใจว่า ถ้าเจ้ายักษ์ตัวที่ไล่ฟาดเราเปิดประตูออกมาเนี่ยนะ เราจะเอาตะบองที่ถืออยู่ในมือเนี่ย ฟาดเพื่อแก้แค้นทันที แต่ก็ผิดคาดเพราะผู้ที่เปิดประตูออกมา กลับเป็นภรรยาแสนสวยของยักษ์ ที่กำลังอุ้มลูกยักษ์ผู้น่ารักน่าเอ็นดู ออกมาพร้อมกับการแสดง ท่าทางดีอกดีใจ แล้วก็บอกลูกที่อุ้มอยู่ว่า ลูกจ๊ะ พ่อหนูกลับมาแล้ว และ เพื่อให้แนบเนียนคุณยายทองสุขจึงสวมรอยทำตัวประดุจเป็นสามีของนางยักษ์ ที่คอยปฏิบัติพัดวีเอาอกเอาใจ คุณยายทองสุขเป็นอย่างดี ก็เลยทำให้ท่านรู้สึกหวั่นไหว นึกหลงรักนางยักษ์ขึ้นมาทันที แต่เนื่องด้วยภารกิจที่เป็นเป้าหมายหลักที่อยู่ในใจของท่าน ท่านก็เลยใช้กุศโลบายพูดให้นางยักษ์พาไปดูที่เก็บโคตรทองอีกครั้ง แล้วก็ถามความเป็นมาของทองทั้งหมด ซึ่งสรุปได้ว่า โคตรทองอันใหญ่สุดนั้นเป็นของหลวงปู่สดวัดปากน้ำ คือเมื่อชาติก่อนๆท่านเคยทำบุญเป็นจำนวนมากไว้กับลูกศิษย์ ซึ่งพอรวมๆกันเข้าก็กลายเป็นทองก้อนใหญ่ เมื่อท่านทำบุญแล้ว สายสมบัติเก่าก็เชื่อมกับสายสมบัติใหม่ ซึ่งคนที่ช่วยหลวงปู่ทำบุญก็จะรวยขึ้น มีเงินทำบุญต่อไปอีก ในขณะที่กำลังถามถึงความเป็นมาเรื่องทองอย่างเพลิดเพลินอยู่นั่นเอง ก็มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกจนได้ เพราะอยู่ๆม้าแก้วที่รออยู่หน้าถ้ำก็ร้องดังขึ้นด้วยเสียงอันดัง และด้วยเสียงนี้ คุณยายทองสุข จึงรีบขอนางยักษ์ออกไปดูหน้าถ้ำเพียงลำพัง ซึ่งก็ปรากฏว่า ยักษ์ผู้เป็นสามีตัวจริง และเพื่อนยักษ์อีกสามสี่คนได้แห่กันกลับมาแล้ว เมื่อคุณยายทองสุขเห็นดังนั้น ก็ตกใจรีบกระโดดขี่ม้าแก้วและเหาะกลับด่วนที่สุด พร้อมกับยังรู้สึกผูกพันอาลัยอาวรณ์นางยักษ์และลูกน้อย ประดุจการจากภรรยาของตัวเองมาจริงๆ ซึ่งพอกลับมาถึง หลวงปู่ท่านก็รู้ในที่จึงรีบดุขึ้นทันทีว่าไอ้สุก เอาอีกแล้ว เอ็งไปเป็นชู้กับเมียเข้ามาหรือ คุณยายทองสุขจึงรีบแก้ตัวด้วยน้ำเสียงอ้ำอึ้งว่า เปล่าเจ้าค่ะ ลูกเปล่าจริงๆ จากนั้นคุณปู่ท่านก็หัวเราะ และจะนึกสนุกถามขึ้นใหม่ว่า ไอ้สุข เอ็งเป็นผู้ชายไหมล่ะ คุณยายทองสุข รีบตอบด้วยความดีใจว่า อยากเจ้าค่ะ ลูกอยากเป็นผู้ชายเจ้าค่ะ จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ให้เข้าที่ แล้วก็สาวไปหาเหตุ จนเจอเครื่องที่ทำให้กลายเป็นผู้หญิง แล้วท่านก็บอกวิธีการในการแปลงเพศว่า งั้นเอ็งก็เดินเครื่องเข้าสิไอ้สุก เก็บให้หมดเลย กล่าวคือ ถ้าเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วได้ศึกษาว่า ในวิชาธรรมกาย ก็จะเห็นทันที เห็นอะไร เห็นว่าเครื่องที่ทำให้เป็นผู้หญิงอย่างหนึ่ง เครื่องที่ทำให้เป็นผู้ชาย อย่างหนึ่ง เครื่องจะหมุนไปคนละอย่าง โดยรอบของการหมุนจะไม่เท่ากัน จากนั้น คุณยายทองสุขก็เดินเครื่องกลับให้กลายเป็นผู้ชาย ซึ่งท่านทำอยู่อย่างนั้น เพียรทำอยู่นานถึงสามเดือน ในระหว่างนั้น หลวงปู่ก็คอยถามอยู่เสมอว่า ไอ้สุข เปลี่ยนหรือยังวะ แล้วพอใกล้ๆจะสำเร็จ คุณยายทองสุขก็บอกกับหลวงปู่ว่า เกือบแล้วเจ้าค่ะ จนในที่สุด รุ่งเช้าของวันหนึ่ง คุณยายทองสุขก็กลับมาเล่าให้คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ฟังว่า อีก้าง อีก้างเอ้ย กูเป็นอยู่คืนนึงว่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แต่กูไม่คุ้น กูก็เลยทำกลับมาเหมือนเดิม นี่แหละ คือความมหัศจรรย์ของวิชาธรรมกาย ที่หลวงปู่ท่านสอนคุณยายทองสุข อีกทั้งวิชาอื่นๆ ที่คุณยายทองสุข เรียนมาจากหลวงปู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นการทำวิชาปราบมาร การไปนรกสวรรค์ วิชาการแปลงเพศ การดับดาว การทำจันทรคราส ก็เลยทำให้คุณยายทองสุขถึงกับพูดเอาไว้ว่า เกิดมาชาตินี้จะหาครูบาอาจารย์อย่างเจ้าคุณหลวงพ่อไม่มีอีกแล้ว ท่านเป็นสงฆ์ที่เหนือธรรมดา เพราะท่านสามารถที่จะนับเม็ดทรายได้ สามารถเดินฌานสมาบัติในเม็ดทราย เดินฌานสมาบัติในกระจก เดินฌานสมาบัติในหิน เข้านิโรธแทรกในหินได้ นับเม็ดฝนที่ตกลงมาในอากาศได้ ซึ่งครูบาอาจารย์ที่จะสอนวิชาเหล่านี้ได้ ก็เห็นจะไม่มีอีกแล้วในทั่วราชอาณาจักรไทย คงไม่มีพระสงฆ์องค์ใดที่จะสั่งสอนวิชาเหล่านี้ได้ จะให้ไปเรียนที่อินเดีย พม่า หรือเขมรก็ไม่มี อีกทั้งคุณยายทองสุขยังได้เล่าอีกว่า ท่านได้เห็นปาฏิหาริย์หลวงปู่ด้วยตาเนื้อแบบจะๆในครั้งที่ฝนตก ซึ่งท่านเล่าว่า ในวันที่ฝนตก เจ้าคุณหลวงพ่อท่านยืนกวาดเม็ดฝนอยู่ในกุฏิ โดยเท้าของท่านยืนอยู่บนดอกบัวข้างละดอก อีกทั้งยังมีแสงสว่างลุกโชติช่วงอย่างน่าอัศจรรย์มาก